สวัสดีเพื่อนชาว Rune Midgard ใน Ragnarok Origin ทุกคนครับสำหรับใครที่เล่น High Priest สาย Full Sup ที่นอกจากจะต้องเน้นในเรื่องของการ support ทีมแล้ว ก็จะต้องเน้นทำให้ตัวเองเนี่ยยืนรับ damage ได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น ก็อาจจะกำลังสงสัยอยู่นะครับว่ามี Imprint อะไรที่เหมาะกับการเอามาใช้งานบ้าง วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูกันครับ เติมแบบใครก็คงจะไม่สะดวกใจเท่าซื้อบัตรไปเติมเอง ผม Mark Breaker ขอแนะนำให้รู้จักร้าน CGC Thailand บริการขายบัตรเติมเกมไม่ว่าจะเป็น Razer Gold Unipin และอื่นๆอีกมากมาย ยิ่งซื้อไปสต็อกเยอะยิ่งได้ราคาดี ลูกค้าประจำลดเพิ่มได้อีก ทำรายการผ่านระบบอัตโนมัติด้วยตัวเองง่ายๆ ตลอด 24 ชั่วโมง และไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่เป็นเพราะว่ามีแอดมินคอย support สำหรับพ่อค้าแม่ค้าร้านเติมเกม หรือผู้เล่นที่ต้องการเติมแพ็คใหญ่เป็นจำนวนมาก ต้องที่ร้าน CGC Thailand เท่านั้น สนใจใช้บริการหรือดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage CGC Thailand หรือเว็บไซต์ www.cgcthailand.com เริ่มต้นกันที่ส่วนของ Active Imprint นะครับ โดยสำหรับ High Priest สาย Full Sup เนี่ย จะมี Active Imprint ให้เลือกใช้งานอยู่ 2 ชิ้นด้วยกัน อยู่ที่ว่า High Priest แต่ละคนนั้นอยากจะโฟกัสเน้น Support Party ในรูปแบบไหนนะครับ ถ้าอยากจะเน้น Boost Damage ให้กับเพื่อนๆที่อยู่ในปาร์ตี้เนี่ย ก็จะต้องเป็น Ancient Power แต่ถ้าหากอยากจะทำให้ทีมเนี่ยยืนรับ Damage ได้ดีมากยิ่งขึ้น Holy Light Descending เนี่ยก็น่าจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์กว่าครับ ทีนี้นะครับเรามาเจาะลึกรายละเอียดในแต่ละ Imprint ให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ โดยสำหรับ Ancient Power นี้หลังจากที่ทำการกดใช้งานแล้ว ก็จะทำการเพิ่ม stat ให้กับเพื่อนๆทั้งหมดที่อยู่ในปาร์ตี้เป็นจำนวน 12%ซึ่ง stat ในที่นี้นะครับก็คือทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นพลังชีวิต พลังป้องกันกายภาพ พลังป้องกันเวท พลังโจมตีกายภาพ พลังโจมตีเวท รวมไปถึงค่าอื่นเพิ่มเติมนะครับ อย่างเช่น HP หรือว่า SP Recovery ค่า Hit ค่า Flee รวมไปถึงการลดไล่ต่างๆ ด้วยในช่วงระยะเวลา 10 วินาที โดยเอฟเฟกต์นี้นะครับจะทำงาน 1 ครั้งในช่วง 60 วินาที นั่นเท่ากับว่าหากในปาร์ตี้นี้นะครับมีคนใช้ Ancient Power มากกว่า 1 คนเนี่ย ก็จะต้องรอ cooldown effect buff หมดก่อน ซึ่งก็จะมีบอกอยู่บริเวณด้านล่างรูปโปรไฟล์ และหลังจากที่ cooldown ครบแล้วนะครับ คนต่อไปเนี่ยจึงจะสามารถกดใช้งานได้ครับ ทั้งนี้นะครับในระยะยาวเนี่ย Ancient Power จะมีความสามารถที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับ เพราะถ้าหากเรานะครับสามารถที่จะอัปเกรด Ancient Power ไปในเลเวลที่สูงเพิ่มมากยิ่งขึ้น อย่างเช่นเลเวล 4 นี้นะครับก็จะมีความสามารถที่เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยทีเดียว ที่นอกเหนือจากการ boost stat ให้กับเพื่อนๆที่อยู่ในปาร์ตี้ขึ้นมาได้เป็นจำนวน 24%แล้ว ก็ยังช่วยเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เป็นจำนวน 10%ความเร็วในการโจมตีเป็นจำนวน 20%เพิ่ม P damage แล้วก็ M damage เป็นจำนวน 12%แล้วก็ยังช่วยลด global cooldown fixed cast time แล้วก็ variable cast time ลงให้ได้อีกด้วยเป็นจำนวน 20%ซึ่งความสามารถเหล่านี้นะครับก็ล้วนแล้วแต่จำเป็นทั้งสิ้นต่อตัวละครสายโจมตีทั้งหมดที่อยู่ในปาร์ตี้ของเราครับ ทีนี้เรามาดูกันกับอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ นั่นก็คือ Holy Light Descending โดยสำหรับ Imprint ชิ้นนี้เนี่ยจะค่อนข้างเหมาะสำหรับใครที่อยากจะเน้นในเรื่องของความถึกนะครับทำให้ตัวเองรวมไปถึงเพื่อนๆที่อยู่ในปาร์ตี้เนี่ยสามารถที่จะยืนรับ damage ได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น โดยสำหรับความสามารถของ Imprint ชิ้นนี้นะครับก็คือหลังจากที่ทำการกดใช้งานแล้ว ตัวของเรานะครับรวมไปถึงเพื่อนๆที่อยู่ในปาร์ตี้ที่ยืนอยู่ในรัศมี 3 เมตรเนี่ยจะได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตีลดลงเป็นจำนวน 30% ในช่วงระยะเวลา 10 วินาที และในระยะยาวนะครับหากเราสามารถที่จะทำการอัปเกรด Imprint ชิ้นนี้ไปได้จนถึงเลเวล 4 เนี่ยก็จะมีความสามารถที่เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยครับ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเพื่อนๆที่อยู่ในปาร์ตี้เนี่ยจะได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตีลดลงจากเดิมที่ 30% เป็น 50%และรัศมีของเอฟเฟกต์เนี่ยก็ยังกว้างมากยิ่งขึ้นอีกด้วยจาก 3 เมตร เป็น 5 เมตร นอกจากนี้นะครับก็ยังมีความสามารถในการที่จะช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับเพื่อนๆที่อยู่ในปาร์ตี้ไปพร้อมๆกับการทำให้เพื่อนๆที่อยู่ในปาร์ตี้เนี่ยเป็นอมตะในช่วงระยะเวลาสั้นๆครับ ต่อมาครับเรามาดูในส่วนของ Build Imprint หรือว่า Imprint ที่ถูกออกแบบมาเฉพาะแต่ละอาชีพกันบ้างนะครับ โดยสำหรับ High Priest เนี่ยจะมี Imprint ที่มีชื่อว่า Hymn Censoring โดยสำหรับ Imprint ชิ้นนี้เนี่ยจะมีความสามารถก็คือเมื่อทำการใช้สกิล Heal จนครบ 10 ครั้งนะครับ ก็จะเพิ่ม Effect Hymn ให้กับเพื่อนๆที่อยู่ในปาร์ตี้ทั้งหมด ซึ่งเพื่อนๆเหล่านั้นนะครับก็จะได้รับการฟื้นฟูพลังชีวิตเท่ากับ 40% ของ MATK ต่อวินาทีในช่วงระยะเวลา 5 วินาทีด้วยกัน อีกทั้งในระยะยาวเนี่ยหากเราสามารถที่จะอัปเกรดไปได้จนถึงเลเวล 4 ก็จะมีความสามารถที่เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำให้เพื่อนๆที่อยู่ในปาร์ตี้เนี่ย boost damage ได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็นจำนวน 4%ได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตีลดลงนะครับเป็นจำนวน 10%และที่สำคัญเลยนะครับก็คือช่วยสร้างโล่ที่ช่วยดูดซับความเสียหาย โดยตัวโล่เนี่ยก็จะหนาเท่ากับ 200%ของ MATK ครับ แล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายครับ นั่นก็คือส่วนของ Passive Imprint ที่เราเนี่ยจะต้องใส่ทั้งหมดเป็นจำนวน 4 ชิ้นด้วยกัน โดยสำหรับชิ้นแรกนะครับที่ผมมองว่าค่อนข้างที่จะน่าสนใจเป็นอย่างมากเลย นั่นก็คือ Floating Protection นั่นเองครับ โดยสำหรับ Imprint ชิ้นนี้นะครับจะช่วยเพิ่มเกราะเป็นจำนวน 15%นะครับของ Max HP ในช่วงระยะเวลา 60 วินาที แล้วก็จะมีการฟื้นฟูพลังชีวิตให้อีกด้วยนะครับในช่วงระยะเวลาที่โล่ทำงานอยู่ นอกจากนี้นะครับหากโล่ถูกทำลายเนี่ยก็ยังสามารถที่จะสร้างความเสียหายเวทธาตุน้ำนะครับให้กับศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบ และทำให้ศัตรูเนี่ยติดแช่แข็งในช่วงระยะเวลา 1 วินาที นอกจากนี้ก็ยังจะช่วยเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ แล้วก็ได้รับ damage ลดลงในช่วงระยะเวลาสั้นอีกด้วย ที่ Imprint ชิ้นนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์กับ High Priest นะครับ อย่างแรกเลยก็คือปกติแล้วเนี่ย High Priest ก็จะมี Max HP ที่ค่อนข้างสูงนะครับ ตัวโล่เนี่ยก็เลยหนาเป็นพิเศษ นอกจากนี้นะครับ High Priest เนี่ยก็ยังจำเป็นที่จะต้องมี MATK เป็นจำนวนมากนะครับในการที่จะทำให้การฟื้นฟูพลังชีวิตเนี่ยดีได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น ซึ่งนั่นนะครับมันก็จะส่งผลทำให้ damage ในตอนที่โล่แตกเนี่ยสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นตามไปด้วยนั่นเอง Imprint ชิ้นต่อมาอย่าง Courage Blessing เองเนี่ยก็น่าสนใจนะครับ จริงๆ Imprint ชิ้นนี้เนี่ยค่อนข้างเหมาะกับพวกสายแท้งนะครับ แต่ว่า High Priest อย่างเราเนี่ยก็สามารถที่จะหยิบมาใช้งานได้ ก็จะสามารถทำให้เอาตัวรอดเนี่ยได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับโดยความสามารถของ Imprint ชิ้นนี้นะครับก็คือเมื่อมี SP มากกว่า 70%เนี่ยหากได้รับความเสียหายนะครับก็จะลดความเสียหายครั้งนั้นลงเป็นจำนวน 70%และในช่วง 10 วินาทีนั้นนะครับก็ยังจะได้รับความเสียหายลดลงอีกด้วยเป็นจำนวน 40%นอกจากนี้นะครับในระยะยาวเนี่ยหากเราทำการอัปเกรด Imprint ชิ้นนี้ไปในระดับที่สูงเพิ่มมากยิ่งขึ้น ก็จะมีความสามารถใหม่ๆที่เพิ่มขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับหรือว่าการได้รับ damage ไม่เกิน 10%ของ Max HP ในช่วงระยะเวลา 3 วินาทีเป็นต้น ซึ่งความสามารถเหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้ High Priest อย่างเราเนี่ยสามารถที่จะยืนรับ damage ได้นานมากยิ่งขึ้น เพียงพอต่อการที่จะยืนเป็นคนสุดท้ายในปาร์ตี้แล้วล่ะครับ Imprint ชิ้นต่อมานะครับก็ยังคงเป็น Imprint ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะยืนต่อสู้ได้ในระยะเวลาที่นานมากยิ่งขึ้นครับนั่นก็คือ Immortal Body โดยความสามารถของ Imprint ชิ้นนี้นะครับก็คือหลังจากที่เราได้รับความเสียหายเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ให้เป็นจำนวน 5%และในแต่ละวินาทีนะครับก็ยังจะช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตเป็นจำนวน 5%ของ Max HP แล้วก็ถูกเพิ่ม Healing Receive นะครับเป็นจำนวน 30%ทำให้เรานะครับได้รับการฟื้นฟูพลังชีวิตทั้งจากของตัวเอง แล้วก็จากของ support ตัวอื่นๆเนี่ยได้แรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นในช่วงระยะเวลา 10 วินาที นอกจากนี้หากเราทำการอัปเกรด Imprint ชิ้นนี้ไปในระดับที่สูงเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับในช่วง 3 วินาทีแรกที่เอฟเฟกต์ทำงานเนี่ยความเร็วในการเคลื่อนที่ของเราจะถูกเพิ่มมากยิ่งขึ้นไปอีกเป็นจำนวน 10%และได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตีครั้งนั้นนะครับลดลงเป็นจำนวน 50%ในทุกๆ 20 วินาทีอีกด้วย ซึ่งข้อดีของการใส่ Imprint ชิ้นนี้นะครับให้ลองนึกภาพง่ายๆครับในตอนที่เรากำลังวิ่งหลบ skill หรือว่าวิ่งหนีศัตรูอยู่นั้น หากเราต้องการฟื้นฟูพลังชีวิตด้วย skill heal เนี่ยเราก็จะต้องทำการหยุดวิ่งเพื่อทำการกดใช้ skill ซะก่อน แต่หลังจากที่ได้ใช้ Imprint ชิ้นนี้แล้วนะครับเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องหยุดวิ่งเพื่อใช้ skill เพราะมันจะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตให้เราเลย ในขณะที่เราทำการวิ่งอยู่ครับ แล้วก็มาถึง Imprint ชิ้นสุดท้ายนะครับ เป็น Imprint ที่ส่วนตัวผมเนี่ยรู้สึกว่าถ้ามันทำงานในเวลาที่ฉุกเฉินจริงๆเนี่ยมันจะช่วยเราได้เป็นอย่างดีเลยครับ นั่นก็คือ Deadlock Aurora โดยสำหรับความสามารถของ Imprint ชิ้นนี้นะครับก็คือหากเราเนี่ยได้รับความเสียหายจนมี HP ต่ำกว่า 20%ก็จะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตขึ้นมาให้เลยนะครับเป็นจำนวน 50%ของ Max HP ทันที แต่ว่าเอฟเฟกต์นี้เนี่ยก็จะเกิดได้เพียงแค่ 1 ครั้งในช่วงระยะเวลา 50 วินาทีนะครับ ส่วนอีกหนึ่ง Imprint อันนี้ผมให้ไปเป็นทางเลือกกันแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อาจจะยังหา Imprint ในระดับสูงๆไม่ได้ ก็สามารถที่จะหยิบ Imprint ชิ้นนี้เนี่ยมาใช้งานก่อนได้นะครับ นั่นก็คือ Swift Breakout โดยสำหรับความสามารถของ Imprint ชิ้นนี้นะครับก็คือในขณะที่เราทำการเคลื่อนที่อยู่เนี่ยจะเข้าสู่สถานะ Swift Breakout ซึ่งก็จะทำให้ได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตีเนี่ยลดลง 20 วินาทีในช่วงระยะเวลา 10 วินาทีนะครับแต่เอฟเฟกต์นี้เนี่ยจะเกิดขึ้น 1 ครั้งในทุกๆ 15 วินาที ซึ่งความสามารถของ Imprint ชิ้นนี้เนี่ยก็จะทำให้ High Priest อย่างเราเนี่ยสามารถที่จะยืนรับ damage ได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น และด้วยความที่เราเนี่ยจะต้องวิ่ง support เพื่อนไปมา ก็ไม่ค่อยจะได้ยืนนิ่ง ๆ อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเอฟเฟกของ Imprint ชิ้นนี้เนี่ยก็จะเกิดขึ้นบ่อยๆ อย่างแน่นอนครับ และนี่นะครับก็เป็น Imprint ทั้งหมดที่ผมคิดว่าน่าจะเข้ากับ High Priest สาย Full Sup เนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยละครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสำหรับใครที่อาจจะใช้ Imprint นอกเหนือจากนี้ แต่ก็มีประสบการณ์การใช้งานร่วมกันกับ High Priest เนี่ยได้ดีไม่แพ้กัน ก็สามารถที่จะมาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้ครับผม Mark Breaker Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ